กบสบายดีเนาะขอให้พี่น้องเมียีทั้งพังลาวพังไทยทั้งต่างประเทศเนาะเมื่อนี่กะมะพบมาพ่อกับน้องทงอีกแล้วเนาะพี่น้องเมื่อนี่กาได้เห็ดอ่าโคง้งลังคาเนาะตอนนี้กะกำลังตอกโค้งลังคาอยู่เลย พอดีอ่ทางนุงทงกับไปตัดไม้เนาะมือมือเศร้านี่ไปตัดไม้ตัวทีมันบ่พอเนาะย่านมันบ่พอเลยจังมาตัดจังไปตัดเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนั้นเนาะกับว่าวพิษแน่จังน่อยเนาะก็ะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอ่ะตอนนี้กับไอจชมมัมกับ เบาเก่งเพื่อนกะขึ้นไปพุ่นแหละขึ้นไปตอกเนาะทั้งทงกะคอยยืนเครืองยืนยังไ้ที่เพิ่นอยากได้เนาะพี่น้องขึ้นไปลายคนกับมันยันอ่ายากเนาะพ่อนน้องเนาะขึ้นไปสองคนไปจับคนละเจต่อคนละเจเนาะป้าน้องแหลเพื่อนสบายดีน้องแลคือป้าผมละค่ะแทนนี่นะ

สบายดีสบายเทาอ่ะสบายดีสายงาพ่ออ้าวสบายดีทางซซาสาดีมอนี้กะเรามาซอยน้องมอ้าวสบายดีพ oh, ่อเท่าสบายดีกำลังตัดไม้สัมพทางพ่อเท่ากันนะโอเคเนาะตอนนี้กะ ครับพอเท่าเราเราตาไมา่จาังไทยเรียบร้อยแล้วเนาะน่าจะเบิดระบาดน,นี้สีตอกอ่ลังกระซีใส่แบบน,นี้เนาะน่าจะกินเขาแล้วร่วจังได้ตอกรัวตอกเลยมาเทิม เป็นยังไงดีนั่งเลยอันนี้ตอกตอก,ลก,ลกอแล้วก็ซีเลยว่ารู้มาจากไหนกินข้าก่อนแหละบ่กินข้าวก่อนตอกกันอันนี้มันแล้วแล้วก็กินข้าวกัวนเนาะเที่ยงแล้วเที่ยยงร้อ

นี um ่ม <'s> ันนุ่นเมลเป็นบอกว่าทงมังใหญ่นึ่งกรเบิดไว้เถอะเนี่ยแต่เลี้ยกเราดถ้ายะล้กดิเบิด้ว จะอตอกไม่ได้ทำการทาร โอเคตอนนี้ก็ตอกโครงโครงหลังคาเรียบร้อยแล้วเนาะ,ะเห็ดอะไรอันนี้เนาะาคือแบบอ่าสูงแถวว่าลวดสีอ่าจังได้แหละอว่าสีตอกแผงพืชน,นี่ว่วหรือว่าจังไดนเนาะทางน้นนนองทงกะยังพู้น่าจะเห็ดอ่าใส่ันกับเตียงเลยดดตั้งยันมันบอ่อเลย ตั้งยัน,นมั่นบอลมันมันชลาไเองอยากทนงานอยากไปนะ,ะ,นะอ,อ,รรอระรย่าเียเอาไมทางพอทาาเพิพ่นกาตัดไม่แนบลังกะสี ซาซาาปนกไม้ให้พ่อถาทางคู้ทางพ่อถาพ์นกตัดทางเาซ้าปนกสัสีผ่าไหม้ ทา่าไงซาคุนกระตอกไม้ตอกไม้เนี่ยนะสิ แาวันกระต่ายใหม่ค่ะคุณ เราโครมมันออกดิแบบนี้ทางมีไอ้มามือน,นกับเราโครมมันออก าหยายหญ่ลยไม่นก็คือลลเลนมเขามาจากลำเดงขามาเหยอะจะลุกเต้านี่ยนินหัวไปทางไดนบ่ก็หัวทางอย่างนจะกองคื้ขอขอขอขนพูนพ่น หาแนวนันเม่นไอ้ทงหาแนวตันเม่นทางนั่นจับจับเม่นก็ได้เขาเจะจีบก็ มันนักยั้งนักยัก้งดิ <c oughs> จับเมีนยนได้ไหมทุงขนาดมันเออยู่เมียนเพราะว่าทางนีย้ยมยนมันไหลมันบ่มีแนวตันทางปลายพอเถ่าวพื้นก็ตัดใหม่พูดลูกลูก <c oughs> ลุกลุกไอ้ทองไม่ได้บ่ได้ลูกลกคลิปนี่มีแต่เสียงหัวจะเมียนได้ไหมท่งมันไหลน่ะพูนเหยียบเหยียบเมียนทั้งนั้นก็ได้พูว ทางไอ้ซาผืานกาผ้าใหม่แล้วใบเอาไม่ทงนะ่ะเอาผ้าซ้อไอ้ทงเจ้าค่ะปีนไอ้ทงปีนปีน ผู้ช uh ักไอ้าบอืมแล้วครบมันอ๋อแล้วครบมันหน่อยทงเออแบบนั่นแหละไานไ้ำไม่ทือมัพู แล้วโคมหมอกไอ้ทงอยู่แล้วผ่าไม่แนบลังกะซีเนาะไอ้ทงอันนี้ค่ะพอเท้าเป็นกระตัดใหม่ยังทางพูนนี่เลยผ่าไม่แนบลังกะซี <c oughs> เป็นกระตอกแล้วแล้วมีแต่อลังกะซีขึ้นแล้วก็นแนบเลยวันนี้ ไอทองยยานมันเจ็บเนาะพี่ทางพอถาวเพิ่นกะเลื่อยไม่แหละกะทางซาซาเพิ่นกะพาไม่บันผู้หนึ่งเลื่อยผู้หนึ่งพาผู้หนึ่งเราคบมันออกสอยกัน,นลายมันจริงแลว้วไอ ทางไทงทงคุณก็เนี่ยนี่ผ้าคนละดวงมีมีสองพวงะมีสองดวงผ่านะ่ะแม่นำทงดวงหนึ่งนี่นมาผ้าจ้าเล่ะผ้าเด้อให้ลากันอยู่นเฮานี้ให้ผ้ิผ้าตัวเองดผ้ามีสองดวงหนึ่งทางอ้สาน,นเห็นแล้ว

พอถาเร์คนก็นเลยมาอยู่พี่โล่กีบุญกวนกุ้มโหลดไอเธงเห็นกีบุญกวนกุ่มโลดไอเธิงนีนะเฮ็ดกีพุญควันกุ้มโลด <laughs> ไ,ลไอ้ธนะงนะหาผ้าบ่กพ่อพถา สวยกันหลายๆคนรวมด้วยสวยกันหลายๆคนมันจริงเลยวายโอ้าาทางชมพนะูอ่ะแล้วอีกแล้ว

ทางมีไอ้มาเปิดกระสอบ Yes, sir. Yes, sir. บน้าถึงลงมีดูมีบัตรแม่แล้วป่ะไอโทรกันเดียรนี่สองอันสองอันแหละเราไปซื้อของจีน แล้วละบอติสอบอันเดียวนี่คือบอรสีหมวกไงทง

เ้าพ e ่นกคนไม่พอถาพันกรซอยเบิดมาเบิดเนพอ้าพันดเลยต่อไม้ต่ออีกยังแล้วแล้ว มีแต่เอาลังกระซีบเกิดล่ะกาแน่เอาบัดนี้ทานโนซากาซิได้จบคลิปไปเปลี่ยนเทานี้ไปพบพอกันในคลิปหน้าเด้อกล่าวขอบุญคุบคุนทางเมฟซีเบิร์ตสกูสกุลที่เบิ่งคลิปขอโนซาตั้งแต่ต้นจะจบที่ปรขคามโฆษณาทางโนซาว่าพิพาทประกาศได้กาต้องขอโทษขออภัยทางเมฟซีเบิร์ตสกูสคุลทางนซาสิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ขอกระหว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย